มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะ วันนี้มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนธนาคารออมสิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่นี่เขามีธนาคารโรงเรียนที่ธนาคารออมสินให้การสนับสนุนด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆพนักงานธนาคารโรงเรียนที่นี่ นอกจากจะได้รับการส่งเสริมเรื่องของการออมแล้ว ยังได้เพิ่มทักษะในด้านการทำงานธนาคารอีกด้วย
เป็นผู้จัดการธนาคารโรงเรียนค่ะ มีหน้าที่คอยดูแลลูกค้าและพนักงานที่อยู่ในธนาคารค่ะ พวกเราทำงานกัน 5 คน รู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะที่ได้มาทำงานตรงนี้ค่ะ
นอกจากพนักงานธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินจะได้ฝึกการทำงานเป็นทีมแล้ว น้องๆยังฝากวิธีออมเงินแบบง่ายๆมาให้ได้ปฏิบัติกันด้วยค่ะ
การออมนะครับ นอกจากช่วยให้เรามีเงินเก็บแล้ว ยังช่วยสร้างนิสัยรักการออมให้กับตัวเองด้วยครับ
วิธีการหยอดเงินใส่กระปุกเป็นวิธีการที่ได้ผลอย่างมากเลยนะคะ ลองทำดูรับรองมีเงินเก็บอย่างแน่นอนเลยค่ะ โดยเริ่มต้นหยอดวันละ10 บาทดูสิคะ
การออมเงินเป็นการสร้างนิสัยที่ดีให้เรามีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็อย่าลืมเก็บเงินหยอดกระปุกแล้วไปฝากออมสินกันนะคะ สวัสดีค่ะ100 ปีธนาคารออมสินร้อยใจรับใช้ประชาชน